Club Friday Show.
วันที่โทรไปผมบอกว่า คุณ อ่าด้วยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะยังไงแต่ว่าตัวผมไม่ตัวผมไม่อยากเลิกนะวันที่ผมโทรไปนะครับ
ค่ะ
คือตั้งแต่คุยมาเนี่ยอ่ะพี่เห็นปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาจากตัวไทยก็คือ
ครับ
เราพูดอยู่เต็มปากเต็มคำแล้วเราขี้หึง
ครับพี่
เราบอกว่าเราหึงเรื่อยเปื่อยเราหึงจนเป็นปัญหาเราหึงจนอึดอัดเลิกหึงได้ไหม
ครับ
อ่ะเนี่ยสมมติสมมติเนี่ย
ครับพี่ครับ
พี่เชื่อว่าเขาคงเคยพูดคำนี้ด้วยซ้ำว่าเลิกหึงเนี่ยมันฉันไม่ได้จะทำอะไรสักหน่อย
ครับ มีครับเขาบอกว่าทำไมไม่ ไว้ใจเขานู่นนั่น
เออเออมันทำได้ไหมเอาจริงๆเหมือนกับเนี่ย
จริงๆมันทำได้พี่
แล้วทำไมไม่ทำ
มัน พอ อ่าพอพอเราทำได้สักพักหนึ่งแล้วพอมีอะไรมาสะกิดเราอีกเนี่ยเรากลับไปเหมือนเดิมเลยทันทีเลย
เราสติตามไม่ทัน
ใช่ครับพอเริ่มแบบมีมีผู้ชายเข้ามาปุ๊บ เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมทันทีเลยครับพี่
อืม ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ใช่อกหักครั้งแรกละ
ครับ
ยังเหมือนเดิมไหมคะ
หนักครับ หนักหนักหนักเหมือนเดิมครับแล้วก็ตอนเราเลิกกันนะครับช่วงแรกช่วงหลายเดือนแรกของทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ
อืม
รูปเขาที่ยังอยู่ก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม
อืม
ทุกอย่างในบ้านยังคงเป็น ของเขาหมด
อืม
เราไม่คิดจะเอาออกเราไม่คิดจะก็ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นช่วงที่ ที่ดีช่วงหนึ่งสำหรับผมเหมือนกันครับ
ตอนที่ตั้งใจว่าจะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ
ครับ
เราก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะทำใจไม่ได้ลืมมันจะช้าลง
หรือหรือหรือว่ายังมีความหวังว่าเขาจะกลับมา
แอบหวังแอบหวังเผื่อเอ้ยหรือเขาจะทักเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่คนที่ยังไม่ค่อยเก็บของนะยังแอบมีความหวังอยู่
ใช่ครับแล้วก็ แต่ช่วงแรกหนักครับเพราะยังยังเห็นเขาอยู่ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างยังเป็นเขาอยู่แค่แค่ผมขับรถขึ้นทางด่วนเนี่ยไปทำงาน
อืม
และต้องผ่านบ้านเห็นหลังคาบ้านเขานะ ผมยังร้องไห้ในรถเลย
ค่ะ
จุดเปลี่ยนที่บอกว่าอ่ะวันนี้กลับบ้านไปฉันจะเก็บทุกอย่างละถึงเวลาต้อง move on สักทีไอ้ตรงจังหวะคลิกตรงนี้มันเกิดจากอะไร
ครับ อยู่ดีๆแค่บอกตัวเองว่า อืม ต้อง ถึงเวลาละ เราจะอยู่งี้ไม่ได้ละเปิดโอกาสให้ ความรักครั้งใหม่ๆถ้ามีก็ให้มีมาแล้วครั้งนี้มันจบไปแล้วคือจบผมก็ค่อยๆเก็บ
อืม
เก็บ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 เอาออกครับผม
ค่ะจริงๆขั้นตอนแห่งการยอมรับความจริงเป็นขั้นตอนที่ยากสุด
ยากมากครับผมจะยอมรับความจริงได้ยากมากครับ
ค่ะเพราะมันก็แอบให้ความหวังตัวเองเนาะ
ครับผม
ครั้งนี้ถึงขั้นว่าไม่ทำงานละ ฉันขอหนีออกไปทำเอ็ม
ครับ
วี ที่อื่น
ครับ
จากปกติก่อนหน้านี้ก็ยังทำ เอ็ม วี อยู่แถวแถวบ้าน
ครับ
ตอนนี้คือหนีไปเลย
สองเดือนครับสองเดือน
สองเดือน
ไม่ทำงานสองเดือนเลยเหรอ
ใช่พี่บวกกับตอนนั้นผมปิดกล้องหนังด้วยครับผม
ว้าว
ค่ะ
ถ่ายหนังสองเรื่องพร้อมกันแล้วผมป่วย ผมไม่มีเวลาพักผมนอนวันละสามชั่วโมง แล้วทีเนี้ยบวกกับเลิกอีก
อืม
โอ้โหหนักเลยผมตอนนี้ พอทุกอย่างหยุดผมเลยบอกที่บ้านว่าผมขอหยุดสักเดือนหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับผมพอเดือนหนึ่งปุ๊บชักเริ่มติดใจเข้าเดือนสองแล้วครับ
ใครเป็นคนไปเรียกสติกลับมาคะ
พี่ชายสุดที่รักครับคุณแจ็คคุณนิกกี้ไม่ได้นะน้องต้องทำงานนะ
อืม
จะมาหยุดไม่ได้เราต้องทำงานอาชีพเรามันมันต้อง ต้องกอบโกยน้องจะหยุดไม่ได้
อืม
ก็ผมก็เลยกลับมาทำงาน ครับ
อืม
ค่ะก็เป็นพี่สุดที่รักที่ไปเรียกสติ
ครับ
อืม
แต่แสดงว่าอาไทยก็เป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักเนาะ
ครับ
ทุกครั้งที่มีความรักเราจะหวังว่าจะไปถึงแบบ จะต้องแบบไปถึงขั้นเป็นแบบคู่ชีวิตแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเลยทั้งที่นี่ก็อายุแค่ยี่สิบสามเอง
ครับ ใช่ครับ
แต่จริงจังขนาดนั้นเลย
ครับผมอาจจะดูดูคนที่เขา สำเร็จแล้วหลายๆคู่มั้งครับเราเลยอยากมีเหมือนเขาบ้าง
อืม
ครับก็เลยก็เลยมาคาดหวังกับตัวเองว่าถ้ามีก็ขอให้มันมียาวๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่พอเราจริงจังในวัยที่เราอายุแค่นี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
บางทีมันอาจจะแบบว่าจริงจังแล้วคิดอะไรแบบตั้งอะไรเกินไปหน่อยคือถามว่ามีไหมก็มีนะคะคนที่เขาอยู่กันไปตั้งแต่เด็ก
อืม
ครับ
แล้วก็แบบ
อืม
อยู่กันไปก็มีแต่ว่าก็ต้องยอมรับความจริงว่าในช่วงวัยบางอย่างมันก็อาจจะแบบเปราะบางอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม
ค่ะซึ่งอย่าเพิ่งกลัวความรักเลยยี่สิบสามยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ
อืม
ครับผม
นะคะและอาจจะมีตำราที่เล่มใหญ่กว่านี้อีก
มีอยู่แล้วล่ะ
โห
ใช่เพราะเมื่อกี้เพราะเมื่อเพราะเมื่อกี้พี่ฉอดก็ได้บอกไว้แล้วว่าโอ้ยยังอกหักได้อีก
อ่ะตอบได้เลยมีอยู่แล้วล่ะ
เมื่อกี้ถามก่อนเขาบอกว่าอายุเท่าไหร่ยี่สิบสามโอ้ยยังมีเวลาอกหักอีกตั้งนาน
เยอะ
อืม
ครับผม
นะคะและยิ่งชอบดูเรื่องความรักของคนอื่นด้วยนะ
ใช่ครับ
มันก็จะได้วิธีคิดของตัวเองด้วย
ครับใช่ครับผม
ตอนนี้สถานะเป็นไรนะคะ
อืม
สถานะตอนนี้ มีคนคุยครับ ใช่ครับมีคนเข้ามาคุยบ้างตอนแรกตอนแรกกะว่าจะปิดแล้วครับ ปิดใจแล้ว
อุ้ยปิดอะไรยี่สิบสามจริงเหรอ
เออ
ใช่ครับผมแค่รู้สึกว่าถ้ามีแล้วผม แย่ผมขอไม่มีแล้วกันผมก็เนี่ยเล่นตลกอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่น้องทำงานให้เต็มที่มีความสุขแล้ว
อืม
อืม
แต่ก็มีช่วงหนึ่งก็ ก็ เหงาอะครับ
อืม
ก็เลยเริ่มเปิดให้คนเข้ามาเริ่มตอบบ้างอะไรเงี้ยครับ
การที่คุณพ่อคุณแม่ของเรา
ครับ
ณวันนี้
ครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เขาแยกทางกันครับ
อ่ะ มันมีผลต่อ ความรู้สึกของเราต่อมุมมองของเราต่อความรัก
นี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมว่าผมไม่ค่อยเชื่อว่าผมจะทำมันสำเร็จได้ความรักผมแค่รู้สึกว่าขนาดพ่อกับแม่ผมคบกันมาตอนนั้นเขาคบกันสิบสี่ปีมีลูกสามคน ก็ยังเลิกกันได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าอืมแล้ว แล้วผมจะสามารถทำให้ไม่เลิกกันได้ไหมนะผมก็มาคิดครับผมก็เลยงั้นก็ไม่มีดีกว่าครับผม
จริงๆมันอยู่ที่ว่ามองมองเรื่องนี้ยังไง
ครับ
ถ้าเกิดว่ามองเรื่องคุณพ่อคุณแม่เราจะรู้สึกเลยว่าความรักมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ในสิบสี่ปีนั้นเขาก็รักกันนะไม่ใช่เขาไม่รัก
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเขาเคลื่อนตัวทุกอย่างเคลื่อนตัวพอถึงวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรแยกย้ายกันแต่ก็ยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกกันอยู่คือถ้าเราเอามามองเป็นอีกมุมหนึ่งว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเราเพิ่งเจอความรักมาไม่กี่ครั้งเอง และบังเอิญเราอาจจะเจอคนที่ไม่ใช่และไม่พอดีกัน
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเจอคนพอดีกัน อยู่ๆเราไม่ต้องไปนั่งนับว่าเราจะสำเร็จไหมเราจะสำเร็จไหมเราจะสำเร็จไหม ก็รักกันไปทุกวัน รู้ตัวอีกทีอาจจะกลายเป็นคนที่มีความรักที่ดีมากก็ได้
ครับผม
ดูพี่แจ็คเป็นตัวอย่างครับ
ใช่
ครับ
ครับผม
เอาแต่จริงๆนะณวันนี้คุณผู้ชมต้องไม่ลืมว่าเรากำลังคุยกับผมผมไม่ได้ใช้คำว่าเด็กนะ
ค่ะ ค่ะ
กับคนอายุยี่สิบสาม
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆก็เป็นคนอายุยี่สิบสามที่ก็ผ่านประสบการณ์การมีความรักมาพอสมควรด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแต่ว่าในในหลายๆเรื่องเมื่อเราพูดเราก็จะพูดด้วยมุมมองของคนที่
ครับ
ตกตะกอนอะไรมาเยอะและการละครั้งหนึ่งตอนที่เราอายุน้อยกว่านี้
ค่ะ
ถ้าเราจำได้
แล้วก็เป็นแบบนี้กันแหละ
เราก็เป็นแบบนี้แหละเราก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันมัน
ใช่
วันนี้เป้าหมายความรักของอาไทย
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในวันนี้วันที่ผ่านชีวิตมาประมาณนึงอย่างเงี้ย
ครับ
เราเริ่มเข้าใจมันขนาดไหนหรือยังวางเป้าหมายว่า ถ้ามีความรักอีกทีนึง จะไป ให้ถึงยังไงอะไรเงี้ย
ผมว่า ความรักครั้งต่อไปของผมที่ อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ต้องต้องเป็นบวกแล้วทั้งผมบวกให้เขาแล้วเขาก็ต้องบวกให้ผมอะไรเงี้ยครับเราจะไม่อยากเป็น เป็นความทุกข์ให้ให้กันและกันเงี้ยครับ ใช่ครับผมก็เลยเราถ้ามีความรักอีกครั้งคงจะเป็นความรักที่
อืม
กลับมาจากทำงานได้อยู่ด้วยกันได้มีความสุขมีแรงในการทำงานวันต่อไปผมว่าแค่นั้นสำหรับผมพอแล้วครับ
แต่อันนึงก็อย่าคาดหวัง คือว่าคาดหวังคืออย่างนี้ค่ะ บางทีบางคนชอบบอกว่า ครั้งต่อไปฉันอกหักไม่ได้อีกแล้วนะ
ครับ
พี่ว่านี่คือการมัดคอตัวเองสุดๆ
ครับผม
มาแล้วแต่มุมมองเห็นปะคะ ถ้าเรามองว่าผ่านไปแล้วสองครั้ง ฉันก็ยังรอดอยู่นี่นะ ฉันก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้คนอื่นหัวเราะได้อยู่เลย เพราะนั้นมุมมองมันก็จะบวกกับตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าจะมีคนนั้นหรือไม่มีคนนั้น ความสุขของฉันไม่ได้ผูกที่ขาเขา แต่ผูกที่ขาเราต่างหาก
วันนี้นั่งอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดเลย
ครับ
ในฐานะที่บอกว่าดู Club Friday
ครับ
เยอะมาก
ครับ
อยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดไหมฮะ
ผม อยากถามว่าถ้าเรามีความรักเนี่ย เรา ได้ไหมครับผม คือสมมุติว่าในกรณีที่
อาไทยยังติดค้างอยู่กับความว่าผมผิดหรือเปล่าในวันนั้น
ใช่ครับผมผมรู้สึกผมผิด
เรื่องนี้มันยิ่งใหญ่ถึงขนาดทำให้คนคนหนึ่งทิ้งผมไปอย่างเงี้ยหรือเปล่าอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ครับคือผมโดนบอกเลิกด้วยการที่ผมทำสิ่งนี้ ผมเลยรู้ว่า แล้วอย่างนี้คือจริงๆตกผมผมผิดไหมครับ
จริงๆพี่มองว่า วิธีการที่ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง
ครับ
ลองคิดว่าถ้าเป็นเขา
ครับ
เรารู้สึกยังไง
โอ้ผมน่าจะเฉยๆครับ
อ่ะ
ครับ
แต่คนสองคนให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องไม่เหมือนกัน
ครับพี่
ใช่ไหมคะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นเขาก็ไม่ผิด
ครับ ครับ
ไอเราไม่ให้ความสำคัญเลยกับเรื่องนี้ก็ไม่ผิด
ครับผม
เพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่าในคนแต่ละคนเนี่ยมันเป็นข้อตกลงบางอย่างและเงื่อนไขบางอย่าง
ครับ
เช่นผู้หญิงเองอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันด้อยค่าจังเลยอะ
ครับ
การที่เราอยู่ด้วยกันและความสัมพันธ์แบบนั้นเธอยังต้องไปใช้วิธีการ
ครับ
อย่างอื่นและก็ไปจินตนาการถึงผู้หญิงคนอื่นเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่า
ครับผม
ทำไมอ่ะการอยู่ด้วยกันของเราอ่ะ
ใช่ ครับ
ฉันไม่สามารถตอบโจทย์ทุกความสุขของเธอได้หรือ
เขาพูดอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับเขาพูด
นี่คือเหตุผลเขาเลยเหรอ
ใช่ครับเขาพูดแบบนี้ครับ
อ๋อจริงเหรอตายละ
ครับ
เขาไม่ได้โทรมาหาพี่อ้อยนะแต่ว่า อันนี้คือ
ครับ
อันนี้คือเดาเดาเดาในในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเพราะเขาจะรู้สึกเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
คืออาไทยอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเป็นผมผมเฉยๆครับ
ครับ
แต่ก็อีกอะครับขณะเขาคุยกับผู้ชายคนอื่นสักนิดนึงเรายังไม่ยอมเลย
ครับผม
แต่ถ้าถึงขั้นว่าเขาจะต้องให้ความสุขตัวเองโดยการคิดถึงภาพของผู้ชายคนอื่นน่ะ
ครับ
พี่เชื่อว่าน้องยอมไม่ได้หรอก
ครับผม
เพราะมันจะรู้สึกว่าทำไมคนข้างๆถึงไม่มีความสำคัญหรือตอบโจทย์ขนาดนั้นล่ะ
ครับผม
เออพี่ว่าเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ตอบว่ามันผิดหรือไม่ผิดเพราะมันไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับผม
แต่กับคนที่อยู่ด้วยเราได้ให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องเท่ากันไหมหรือต่อให้ความสำคัญเรื่องบางเรื่องไม่เท่ากันเรารู้สึกไหมว่าเรื่องที่เขาบอกว่าเรื่องใหญ่จังเลยเราเองกลับรู้สึกว่าทำไมเรื่องเล็กแค่นี้
ครับผม
ถ้าแค่นี้ปั๊บนึงอ่ะคนสองคนก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
ครับผม
เออ
และถ้าวิธีแก้ของ ของแบบนี้ผมผมใช้การ ล็อกประตูแทนจะได้ไหมครับ
อันนั้นก็แก้ตรงปลายเหตุ
อยากฟังพี่ฉอดตอบด้วยอ่ะ
ไม่ก็จะบอกว่ามันมันมันอย่างที่พี่อ้อยว่าหนึ่งค่ะคือความรักมันเป็นเรื่องของ mindset เนาะมันเป็นเรื่องของวิธีคิดเรื่องบางเรื่องมันอาจจะใหญ่มากก็ได้หรือเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเล็กมากก็ได้มันอยู่ที่คนสองคนกับมุมมองคนสองคนเช่นถ้าเป็นมุมพี่นะพี่ก็จะรู้สึกแค่ว่าสำหรับน้องผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถึงขนาดต้องเลิกกัน
ครับ
ในมุมหนึ่งพี่จะรู้สึกแค่ว่าเขาอาจจะรักเราไม่มากพอ
ครับ
ถูกปะคะถ้าคำว่ารักมากพอไม่ได้หมายความว่ายอมให้เราทำทุกอย่างแต่คำว่ารักมากพออาจจะหมายความว่าเฮ้ยเรามาตกลงกันไหมนี่มันเป็นความสุขของเธอแต่ฉันรู้สึกอย่างนี้นะมันมันจะไปถึงการคุยกันและค่อยๆทำความเข้าใจและหาวิธีแก้ปัญหาแบบเป็นทีมเดียวกัน
ครับผม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมันมีปัญหาแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแก้ปัญหาเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีว่างั้นฉันไปเอาแปลว่าเราไม่ใช่ทีมเดียวกันละ พี่ว่าสำคัญตรงนั้นมากกว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เรื่องไหนแต่ว่าในทุกๆเรื่องของความรักอะค่ะ
อืม ค่ะ
สาธุหลบ
นะคะ
สาธุเลยนะ
ครับผม
แต่ในเบื้องต้นล็อกประตูก่อน
ล็อกประตูครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะแก้ง่ายๆก็เริ่มจากการ
ผมจะปลอดภัย
อ่านะ
ล็อกประตูก่อนก็ได้
แก้ปลายเหตุก่อน เดี๋ยวต้นเหตุค่อยว่ากัน
ล็อกประตูแล้วก็ลบ history
ใช่ครับพอพอพอทำอะไรอาบน้ำอยู่
วันนี้เราได้รู้จักกับมุมมองความรักนะครับของ ผู้ชายคนนี้ซึ่งเติบโตมาท่ามกลางสายตาของพวกเรานะครับเพราะว่าเขาอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานมากพร้อมกับความรักของเขาที่ ก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ในสปอตไลท์มาโดยตลอดด้วยเช่นกันนะครับมันก็เหมือนกับเราก็เติบโตมาพร้อมๆกันกับความรักของเขาซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะยังคงเดินทางและเติบโตกันต่อไปแต่เราได้รู้จักกับอาไทยณวันนี้ที่เขาอายุ ยี่สิบสาม ผมเชื่อว่าเราคงมีโอกาสได้รู้จักเขา และอาจจะได้คุยกันอีกในโอกาสอื่นๆต่อไปอีกด้วยเช่นกัน
เดี๋ยวผมพาคนมานั่งข้าง
เอออยาก
ค่ะคราวหน้ามา
โอเค
เดี๋ยวผมพาคน
คู่
ได้ค่ะ
มานั่งข้าง
ครับผมอันนี้คือแขกรับเชิญของเรานะครับอาไทยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยครับดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริยอดขายอันดับหนึ่ง สามปีซ้อนนะครับเราเจอกันแบบนี้นะครับพร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาเปิดใจให้เราได้เรียนรู้วิธีคิดผ่านชีวิตจริงและความรักของเขาทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเราเจอกันที่ช่องวันพร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดและแขกรับเชิญกันแบบนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสี่คนลาคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ความรักครั้งต่อไปของผมต้องเป็นบวกแล้วทั้งผมบวกให้เขาแล้วเขาก็ต้องบวกให้ผมอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะไม่อยากเป็น เป็นความทุกข์ให้ให้กันและกันอย่างเงี้ยครับกลับมาจากทำงานได้อยู่ด้วยกันได้มีความสุขมีแรงในการทำงานวันต่อไปผมว่าแค่นั้นสำหรับผมพอแล้วครับ
สวยงาม เพราะรักก็คือรัก